วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกัน โอ้โห กุ้งเยอะมากเลยค่ะ
วันนี้ทำปอเปี๊ยะกุ้งค่ะ
โอ้โหหนูชอบกินกุ้ง สวัสดีค่ะน้องปัดค่ะ สวัสดีค่ะน้องปิ่นค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูปอเปี๊ยะกุ้งค่ะ หนูชอบกินกุ้งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบในวันนี้ก็จะมีกุ้งสดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็แผ่นปอเปี๊ยะค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ กุ้งสดนี่ก็คือเราล้างให้สะอาดแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวนะ ทีนี้เราจะมาเริ่มห่อกันเลย อันนี้อุปกรณ์นะคะของเด็กๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะห่อสวยกว่ากันนะ จานใครจานมัน เดี๋ยวมาดูวิธีการห่อกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ได้แผ่นแป้งมาใช่ไหม เราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ นำกุ้งหนึ่งมาหนึ่งตัวให้หาง เห็นหางไหม เสร็จแล้วก็ให้ปิดมาอย่างเงี้ย ถูกแล้วทำอย่างนี้ แล้วก็เอาไข่ที่เรามีอะรูดมันนิดนึง รูดเพื่อจะให้แป้งมันติดกัน ได้แล้วหนึ่งชิ้น โอเคไหมเดี๋ยวเริ่มลงมือกันเลยนะ เด็กๆแป้งไปคนละแผ่นก่อน
ไม่หยิบกุ้งเลย
พับแป้งก่อนที่ตามที่บอกเดี๋ยวทำพร้อมกันก็ได้ จะทำให้ดูด้วย
ตัวขาด
ก็ทำเบาๆ ไม่กลัวขาด
ค่ะเริ่ม
นี่วางแป้งอย่างนี้ เอียงๆ ใช่
อ๋อ
พับแป้งขึ้นไป
ด้านหนึ่ง
ด้านบน อย่าพับยาวเกินไป ประมาณนี้ ใส่กุ้งเลยค่ะ หนึ่งตัว
กุ้ง
เลือกกุ้งเลย
วางตรงกลาง
ใช่ วางให้หางอยู่ข้างล่าง วางให้หางอยู่ตรงเนี้ย ม้วนอันนี้ลงมา พับนี้ลงมา แล้วก็พับแป้งไปครึ่งนึง พับแป้งไปครึ่งนึง นี่พับแป้งมาเลยครึ่งนึง ม้วนค่ะ ม้วน ม้วน ทากาวด้วย ไม่ใช่กาวสิ ทาไข่ พูดผิด ทากาว ทาไข่ ฝีมือเด็กๆนะ โอเค ได้แล้ว ม้วนเลยค่ะ แล้วก็วางในจานตัวเอง
ทำไม่ค่อยสวยเลย
ไม่เป็นไร แล้วก็วางที่จานตัวเองเลยค่ะ นี่ค่ะจานตัวเอง
ไม่สวยเท่า
แต่ไม่เป็นไร ทำต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาแป้งให้นะ
พับเลยทำเหมือนเดิม พอแค่นั้นแหละ กุ้งใส่ วันนี้ก็จะแบบว่าได้กินฝีมือน้องปิ่นน้องปัดนะ อ่ะม้วนม้วนให้แน่น ม้วนให้แน่นอ่ะใส่เนื้อไข่ ใส่ไข่ อ่ะม้วนปิดเลยทีนี้ม้วนปิด อ่ะวางเลยค่ะโอ้เห็นไหมอ่ะฝีมือเราเองทำต่อไปเลยค่ะนี่ค่ะแผ่นแป้ง วางไปค่ะ ได้แล้ว ข้างบนปิดก่อนค่ะ พับมาครึ่งค่ะให้แน่นๆม้วนค่ะ ม้วนค่ะทากาวทากาวขอโทษค่ะกาวอีกแล้วไข่ค่ะ กาวอีกแล้วอ่ะพูดผิด ม้วนค่ะ โอเค โอ้น่าทานน่าทานเนาะไม่เป็นไรค่ะฝีมือเราเองจำได้แล้ว จำได้แล้วก็จัดการเลย พับมาเลยครึ่งหนึ่ง ม้วนเลยม้วนแน่นๆม้วนแน่นๆหนูม้วนไม่ถ้าม้วนไม่แน่นกุ้งมันจะหลุด ทาไข่ น้องปิ่น ติดนิดเดียวก็ได้แล้วไม่ต้องเยอะ ไม่เป็นไรใส่ไป พอแล้วนิดเดียวมันก็อยู่แล้ว ใช่แล้ว โอเค
9
9ให้ปิ่นอีกอันหนึ่ง เท่ากัน โอเค เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย เสร็จแล้วในโชว์ผลงานก่อน ในโชว์ผลงานก่อนค่ะ โชว์ผลงานนะคะ น้องปัดห่อนะคะ น้องปิ่นห่อนะคะ
เสร็จแล้วเรามาทอดกันเลยนะคะ แต่จะให้ปัดทอดก่อนนะคะ
โอเค ปัดเริ่มเลยค่ะน้ำมันก็คือร้อนมาแล้วนะ
ใช้มือ ปกติ
หย่อนลงไปเบาๆค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตั้งตัวก่อน
4 อันค่ะ
ต้อง
ใส่เลยไปเลยค่ะ
รู้ใจหน่อย ไม่ตกไม่ นิดแหละ สามอันดับสุดท้ายไปแบบนี้ สี่ไม่มืดด้วยเหรอ
ใส่ไปอีกอันนึง
มันก็ใส่ไปสิ
กลับด้าน กลับอีกฝั่งนึง
โอ้
เดี๋ยวทำให้ดีกว่า ก็ค่อยๆหมุนเนาะ ค่อยๆหมุน ยังไม่เหลืองดีค่ะ ถ้าเหลืองดีก็คือว่าเราจะเห็นเลย ใจเย็นๆนะ แป๊บนึง เอาขึ้นเลยค่ะ ก็ยกไปใกล้ๆก็ได้นะ
เป็นปอเปี๊ยะที่มีหลายรูปทรงจริงๆ
เสร็จแล้วนะคะ ปอเปี๊ยะกุ้งของเรา เดี๋ยวเรามาลองทานกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะทานคู่กับน้ำจิ้มที่เราทำเองเลยนะคะ ก็คือทำเองคือเทออกจากขวดแม่ประนอม <laughs> น้ำจิ้มไก่ โอเค ตักชิมกันเลยค่ะ คนละชิ้นก่อน
ใช้มือเลย
ร้อนไหมล่ะ ร้อนไหม
หายแล้ว
ระวังร้อนนะ
เมื่อกี้ร้อนมือเลยไปหาส้อมมาค่ะ และพี่เปรี้ยวก็ทานด้วยนะคะ
พี่เปรี้ยวอีกแล้ว แขกรับเชิญนะคะ ลองจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ
อร่อย
เนาะ
อร่อยมากเลย อร่อยมาก
อร่อยมากเพราะว่าปิ่นกับปัดทำ เดี๋ยวขอลองชิมดูบ้าง ร้อนนะ
น้ำจิ้ม
ให้ตั้งราคาขาย ชิ้นละเท่าไหร่
หนูว่า ชิ้นละ10 บาท ฮะ
ชิ้นละห้า
มันจะคุ้มเหรอชิ้นละ15
คิดว่าเป็นกุ้งอ่ะ คิดว่าเป็น3ชิ้น20
3 ชิ้น 20
5 บาทถูกป่ะ
อ๋อใช่เป็นกุ้งลืม
15
3ชิ้น20
อือหืออร่อย
เอาเลยค่ะ เราจะแบ่งขาย ให้แม่กับยาย เราก็จะจัดไปขายนะคะหน้าบ้าน ก็คือ คุณยายแล้วก็คุณแม่ของน้องแฝด 3ชิ้นยี่ เห็นไหมสวยงาม เดี๋ยวให้น้องแฝดเอาไปขาย จะใส่จานไว้รอเลย ตกแต่ง
ไปค่ะเราไปเสนอของ ขนมเปี๊ยะ ใหญ่
ว้าวซื้อหน่อยจ้า ขายยังไงคะ
ขายจ้ะอันละ20จ้ะ 3 อัน 20จ้ะ
อุ้ยตาย อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวนะคะอุ้ยน่าอร่อยจัง อันนี้ก็20อันนี้ก็20เหรอทำไมถูกจังคะถ่ายมาคนซื้อด้วยสิคะ ถ่ายมาหน้าคนซื้อด้วยปะ <laughs> อ้าว อันนี้20บ่
20
แล้วเอาไปขายให้แม่ด้วยไหม
เอาไปขายให้แม่ด้วยจ้ะ
เอาไปขายแน่นอนจ้ะ
ว้าวยายจ่ายให้แม่
อันนี้ ติ๊บ2คนเอาไปเลยอันนี้เก็บไว้ก่อน
โอ้ ยายหยิบไปเลย
แล้วน้ำจิ้มยายล่ะคะคนเก่งอุ้ยหอมมากเลยอ่ะ น่าร่อยจังเนาะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคนเก่ง โอเค
ว้าว
อร่อยมากเลยนะคะเอาไป้ให้แม่ไป
โอ
ขอบคุณนะจ๊ะ ว้าว
เงินตกอีก กิน เอ้า ไม่ต้องซื้อแล้วจ้ายายให้ใหม่ที่20
โอเค ชุดเท่าไหร่คะ
20จ้ะ
เอา20หรอ
ไม่ต้องยายจ่ายให้แล้ว
อ๋อยาจ่ายให้ด้วย thank you นะ
กินกับน้ำจิ้ม
โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ จานเละๆไปนิดนึงแป๊บนึงเดี๋ยวชิมให้ดูนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ร้อยมากเลยยายบอก เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวชิมให้ดูใน reaction ในกล้องไปเลยเนาะ
อร่อยมาก แม่ชอบน้ำจิ้ม
กินกุ้งแต่ถ้าแพ้ก็ไปโรงพยาบาลตรงนี้เอง <laughs> อร่อยมากเลย
แม่ชอบน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มตรา
ตาอะไรนะ กุ้งสดมาก
กุ้งสดสิ
แป้งก็อร่อยมาก
หนูทำเองให้คะแนน10แม่ให้คะแนนเท่าไหร่จ๊ะ
แป้งเหรอ
ทุกอันเลยที่แม่กิน
ให้10เพราะอร่อย
เฮ้ยหนูก็ให้หนูก็ให้
กุ้งไม่คาว อร่อยมาก
มีผักด้วย ได้กิน
ทำขายยังไงก็ขายหมด
ขายแค่2 อัน
ขายแค่2จานเมื่อไหร่จะรวย
จ้า
เอาของมาค่ะ
เดี๋ยวหนูจัดการ คนกินดูมีความสุขนะ
มีความสุขค่ะ กระถาดไปเก็บเลยจ้ะ
จ้า
ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้า
ขอน้ำเย็นขวดนึงจ้ะ ไป
จ้าโอ้โหเดินยากแล้วทีนี้
ให้ปัดช่วยถือ
ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ